วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง ตัวแท่งนำแสงนะครับ ตัว guide light นะครับ แท่งนำแสงสำหรับ ใครที่อยากได้ ลักษณะ เดย์ไลท์ เหมือนออกมาจากโรงงาน คือยิงไฟเข้าแท่งครับผม ตัวนี้แท่งที่ผมใช้ก็เป็นแท่ง 8 มิลนะครับ ขนาด 8 มิล หรือใครอยากได้ใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้เราก็สั่งซื้อได้เลยครับผม ตัวนี้ผมสั่งมาใน Lazada Shopee มีหมดครับผม แล้วก็ ไฟที่ผมใช้ยิงเข้าแท่ง ผมจะใช้เป็น ไฟจากวงแหวนนะครับผม ชุดไฟวงแหวน เราก็ซื้อชุดไฟวงแหวนมาชุดหนึ่งก็จะได้มาคู่หนึ่ง แล้วก็มันจะได้เป็นตัว driver มาเลยมาด้วยครับผม ตัว LED driver มาด้วยเลย ก็คือจะไม่ต้องยุ่งยากไป ต่อนู่นต่อนี่มากมาย เอามาก็จ่ายไฟเข้าก็ใช้ได้เลย ตัวนี้จะสะดวกกว่านะครับผม แล้วก็เอามาตัดออกจากตัวฐานวงแหวนมันก็ใช้แค่หลอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวแท่งเราต้องทำให้มันมีเขาเรียกอะไร จุด ที่แสงสามารถตกกระทบได้ก่อนนะครับผม อย่างอันเนี้ยที่มันพอมองเห็นเพราะว่าตัวแท่งอ่ะมันลาย มันตอนเขาส่งมามันอาจจะโดนขูดขีดมันเลยทำให้ลาย มันก็เลยทำให้เหมือนมันจะสว่าง แต่ที่จริงของจริงมันมองไม่เห็นนะครับผม แสงมันจะมาตกที่ปลายแท่งเลย เพราะว่ามันเป็นจุดตัด เราก็เลยจำเป็นต้อง สร้างรอยหยักในแท่งเพื่อให้แสงมันตกกระทบนะครับผม สำหรับวิธีการทำรอยหยักก็แล้วแต่เครื่องมือใครมีอะไรนะครับผม ถ้าไม่มีหินเจียก็ใช้ตะไบแบบนี้ครับผม ถ้ามีหินเจียก็ใช้หินเจียเจียลักษณะเหมือนทำเป็นฟันปลานะครับผม เรียงกันไปเรื่อยๆครับผม หลังจากที่เราทำรอยหยักใส่ในแท่งแล้วผมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็พยายามทำให้มันเป็นเส้นตรงนะครับผม เพราะว่า รอยหยักต้องทำให้มันอยู่ด้านหลังแท่ง มันถึงจะเห็นได้ชัดในเวลามันสะท้อนไปด้านหน้านะครับผม นี่ครับพอเรายิงไฟเข้าใส่ก็จะประมาณนี้ ถ้าแท่งยาวก็แนะนำว่าให้ใส่2ด้านนะครับผม ใส่หัวกับท้ายแสงก็จะออกมาเต็มพอดี ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการดัดทำทรงมานะครับผม เราอยากได้ทรงลวดลายแบบไหนแล้วก็ ดัดไปตามทรงที่เราต้องการ อันนี้ผมตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะมันยาวไปเดี๋ยวผมจะทำทรงคล้ายๆของ Fortuner แล้วกัน ตอนเราเป่าพยายามอย่าจี้แช่นานมากนะครับผม เดี๋ยวแท่งอะคริลิกจะไหม้ ใช้ไฟอ่อนๆเป่าเรื่อยๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองยิงไฟเข้าแท่งดูนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แสงมันจะชัดด้านหน้านะครับผมเพราะว่าเราทำรอยหยักไว้ด้านหลัง แสงมันก็จะยิงออกมาชัดด้านหน้าเลย สำหรับใครที่อยากลองทำใส่รถตัวเองอยากได้ชิ้นงานคล้ายๆเหมือนออกมาจากโรงงานก็ลองทำดูครับผม คร่าวๆก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับ ไกด์ไลท์แท่งนำแสงนะครับผม